สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยค่ะ กับคุณครูก้านพลูนะคะ
ต่อไปเรามาดูเรื่องของการอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะครับ การอ่านผันวรรณยุกต์นะครับ ต่อไปนะครับ คอควายสระอาคานะครับ อ่านตามครูนะครับ คา ค่า ขา ชี ชี่ ชี ทู ทู่ ทู แท แท่ แท โม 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 มือ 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 เชือ เชื่อ เชื้อ รัว รั่ว รั้ว พอ พ่อ พอ คำ ค่ำ คำ ไม่ ไม่ ไม้ เลีย เลี่ย เลี้ย เหล่า เล่า เหลา เปิดหน้าต่อไปนะครับ ต่อไปมาอ่านสะกดคำนะครับ คำแรกคือคำว่างามนะครับ คำว่างามเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยพยัญชนะงองูนะครับพยัญชนะงองูคือตัวนี้นะครับสระอานะครับคือตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวสะกดเป็นมอม้านะครับ ฉะนั้นเวลาเราสะกดนะครับเราจะต้องอ่านว่างออามอนะครับงออามอดูจากคำนะครับงออามอฉะนั้นเมื่อเราสะกดคำว่างออามอนะครับมันก็จะอ่านว่างามฉะนั้นน้องๆต้องฝึกนะครับงออามองามนะครับฉะนั้นมาดูคำต่อไปเลยนะครับ คำว่ายิ้มนะครับ ยิ้มพยัญชนะก็คือยอยักษ์นะครับยอยักษ์แล้วก็มีสระอินะครับแล้วก็มีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดนะครับ มอม้าสระอินะครับยอยักษ์สระอิมอม้านะครับอ่านว่ายิมฉะนั้นพอเจอไม่วรรณยุกต์ไม่โทนะครับจะออกเป็นยิ้มนะครับฉะนั้นวิธีการสะกดก็คือยออิมอยิมไม่โทยิ้มพูดตามครูนะครับยออิมอยิมไม่โทยิ้ม ต่อไปนะครับคำว่าอายนะครับคำว่าอายพยัญชนะออ่างนะครับสระอานะครับยอยักษ์นะครับ สะกดว่าออายออ่านว่าอาย อีกครั้งนะครับออายออายนะครับต่อไปนะครับคำว่าน้อยนะครับ น้อยมีพยัญชนะนอหนูนะครับสระอนะครับแล้วก็ตัวสะกดยอยักษ์นะครับ อ่านว่าน้อยนะครับแล้วก็มีวรรณยุกต์ไม่โทจึงออกเสียงว่าน้อยนะครับอ่ามาอาสะกดตามครูอีกครั้งนะครับนอยน้อยไม่โทน้อยนอยน้อยไม่โทน้อย มาดูต่อไปนะครับ คำว่าข้าวนะครับข้าวก็มีพยัญชนะขอไข่นะครับ สระอานะครับตัวสะกดวอแหวนนะครับอ่านว่าขาวฉะนั้นมีวรรณยุกต์ไม่โทจึงอ่านว่าข้าวนะครับมาสะกดนะครับขออาวอขาวไม่โทข้าว ขออาวอขาวไม่โทข้าว มาดูต่อไปนะครับคำว่าเที่ยวนะครับเที่ยวก็มีพยัญชนะทอทหารนะครับกับสระเอียนะครับแล้วก็มีตัวสะกดวอแหวนนะครับอ่านว่าเทียวนะครับทอเอียวอเทียวพอมีวรรณยุกต์ไม่เอกก็เลยเป็นเที่ยวนะครับมาดูคำอ่านนะครับการสะกดทอเอียวอเทียวไม่เอกเที่ยว ทอเอียวอเทียวไม่เอกเที่ยวนะครับ ต่อไปมาฝึกอ่านนะครับ ตามตัวสะกดแม่กลมนะครับตามตัวสะกดแม่กลม อ่านนะครับ งาม ตาม ห้าม ริม รุม แถม ก้ามกราม สามมุม นุ่มนิ่ม ยิ้มแย้ม ต่อไปฝึกอ่านคำสะกดแม่เกยนะครับแม่เกย อ่านตามครูนะครับ อาย หาย พลาย เลื้อย เคย โกย กล้วยอ้อย ห้อยท้าย หลายร้อย คอยช่วย
เรามาทบทวนกันก่อนนะครับว่าพยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำมีอะไรบ้าง เริ่มจาก คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูก อักษรต่ำสามารถผันได้สามเสียง คือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี อักษรต่ำนั้น เมื่อเราผันด้วยวรรณยุกต์เอกจะออกเสียงโท และถ้าผันด้วยวรรณยุกต์โทจะออกเสียงตรี เรามาดูตัวอย่างการผันคำที่เป็นอักษรต่ำกันนะครับ เริ่มจากคำว่า ค้า คำว่าค้าผันได้เป็นคาค่าค้า คำว่าคาเป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าค่าเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่าค้าเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โทดังนั้นจะออกเสียงตรี คำต่อมาคือคำว่าชี้ คำว่าชี้ผันได้เป็นชีชี่ชี้ คำว่าชีเป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าชี้เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่าชี้เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โทดังนั้นจะออกเสียงตรี คำต่อมาที่เราจะมาผันกันคือ ทู่ คำว่าทู่ผันได้เป็นทูทู่ทู คำว่าทูเป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าทู่เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่าทูเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โทดังนั้นจะออกเสียงตรี คำต่อมาคือมือ คำว่ามือผันได้เป็นมือมือมือ คำว่ามือเป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่ามือเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่ามือเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โทดังนั้นจะออกเสียงตรี คำต่อมาที่เราจะมาผันกันคือรั้ว คำว่ารั้วผันได้เป็นรัว รั่ว รั้ว คำว่ารัวเป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่ารั่วเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่ารั้วเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โทดังนั้นจะออกเสียงตรี คำต่อมาคือพ่อ คำว่าพ่อผันได้เป็นพอพ่อพอ คำว่าพอเป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าพ่อเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่าพอเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรี คำต่อมาคือเล้า คำว่าเล้าผันได้เป็นเลาเล่าเล้า คำว่าเลาเป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าเล่าเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่าเล้าเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรี เรามาดูความหมายของคำที่ผันกันนะครับ ค้า คำว่าค้าหมายถึงซื้อขายสินค้าหรือบริการ ชี้ คำว่าชี้หมายถึงเหยียดนิ้วชี้เป็นต้นตรงไปที่ใดที่หนึ่งเพื่อให้เห็นสิ่งที่ต้องการ ทู่ คำว่าทู่หมายถึงไม่แหลม มือ คำว่ามือหมายถึงอวัยวะที่อยู่ต่อจากปลายแขนประกอบด้วยฝ่ามือและนิ้วมือสำหรับจับ รั้ว คำว่า รั้ว หมายถึงเครื่องล้อมกันเป็นเขตของบ้าน พ่อ คำว่า พ่อ หมายถึงชายผู้ให้กำเนิดแก่ลูก เล้า คำว่า เล้า หมายถึงคอกสำหรับให้สัตว์อยู่ เป็นยังไงกันบ้างครับได้เรียนรู้และทบทวนการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำกันไปแล้วแต่ถึงอย่างนั้นน้องๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับจะได้แม่นยำและเก่งมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ฝึกคิดไปกับแบบฝึกหัดทักษะภาษาเล่มที่สอง บทที่สิบเอ็ด ช้างน้อยน่ารักหน้าที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสี่ กันค่ะ เรามาเริ่มกันที่หน้าที่ ห้าสิบสอง นะคะ เป็นโจทย์ข้อที่สี่ค่ะ เลือกคำเขียนใต้ภาพให้ถูกต้อง เลือกคำเขียนใต้ภาพให้ถูกต้อง เรามาดูคำแรกเลยค่ะ ปรบมือ ขอบคุณ พวงมาลัย นักท่องเที่ยว อีกรอบนะคะ ปรบมือ ขอบคุณ พวงมาลัย นักท่องเที่ยว ภาพแรกค่ะ ภาพนี้เป็นดอกไม้มาร้อย เป็นพวง ก็คือ พวงมาลัยนั่นเองค่ะ เด็กๆขีดเส้นเนาะคำนี้ แล้วก็นำลงมาเติมให้เต็มบรรทัดค่ะ ค่อยๆเขียนสะกดไปด้วย หัวกลมเส้นตรงนะคะ พออัวงอพวง มออามา ลออะยอไล พวงมาลัย ภาพถัดไปค่ะ เด็กนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็กำลังทำอะไรอยู่ ปรบมือนั่นเองค่ะ ปรโอบอปรบมออือมือ ปรบมือเด็กเติมเองนะคะ ภาพที่สามค่ะ ด้านล่าง มีคน หลายคนเลย เขาน่าจะทำอะไรกัน ที่วัด เขาน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ นออะกอนัก ทอองอทองเมฆท่อง ทอเอียวอเที่ยวเมฆเที่ยว นักท่องเที่ยว เด็กๆเติมเองนะคะ และสุดท้ายคำสุดท้ายของเราคือคำว่าขอบคุณนั่นเองค่ะ ถ้ามีผู้ใหญ่ให้ของเราเราก็ต้องขอบคุณ ขออบอขอบ คออุนอคุณ ขอบคุณ อีกรอบนะคะ พวงมาลัย ปรบมือ นักท่องเที่ยว ขอบคุณ ต่อที่หน้าที่ห้าสิบสามนะคะ ข้อที่ห้า เรียงตัวพยัญชนะในตารางให้เป็นคำที่ถูกต้อง เรียงตัวพยัญชนะในตารางให้เป็นคำที่ถูกต้อง เรามาดูตัวอย่างค่ะ เขาให้พยัญชนะยอยักษ์ สอเสือ วอแหวน มอม้า งองู สระอา เอ๊ะ เอามาเรียงกันให้เป็นคำเนี่ย เขาบอกว่าจะเรียงเป็นคำว่าสวยงาม สออ้วยอสวย งออามองาม สวยงาม เราลองมาดูของเราบ้าง มียอยักษ์ มีวอแหวน มีสระอา ยะวา มีความหมายไหม ยะวา ไม่มีเนาะ เราลองเรียงใหม่ ถ้ายอยักษ์อยู่ข้างหน้า ยอ อาวอ ยาว มีความหมายไหมคะ มี แล้วถ้าเกิดวอแหวนอยู่ข้างหน้าล่ะ วอ อายอ วาย ก็มีความหมายเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดจากเรื่องของเราวันนี้นั้นก็จะต้องเป็นคำว่า ยาวนั่นเองค่ะ เขาต่อแถวยาวๆกัน ถัดไปมีพอพาน สระอา ลอลิง ดอเด็ก แล้วก็เป็นยังไงนะจากเรื่อง ใบโบกเขาจับพลาดไป ไปจับมือของภูผาแล้วก็วาดรูปด้วยกันเลย พลาดมีตัวอะไรบ้างคะ เอาอะไรขึ้นก่อน พอ ลอ อา ดอ พลาดนั่นเอง พอ ลอ อา ดอ พลาด คำถัดไปค่ะ มีหอหีบ สระโอ มอม้าไม้เอก งองู อ่า แล้วเขาก็ให้ช่องมา ถ้าช่องสูงสูงต้องเป็นสระอะไรแน่นอน สระโอแน่นอน ถ้าสระโออยู่ข้างหน้าสุด อันนี้คือฆ้องเนาะ ประธานเขาตีฆ้องแล้วเสียงจะเป็นยังไงคะเด็กๆ อ่า เสียงดังโหม่งนั่นเอง หอมอโองอโหมไม่เอกโหม่ง เด็กๆเติมเองเนาะ หอ มอ โอ งอ โหมไม่เอกโหม่ง ถัดไปค่ะ ผู้ชายคนที่เขากำลังตีฆ้องคือใครคะ ประธานนั่นเอง ปอ รออะ ประทออารอฐาน ประธาน เด็กๆเติมเองเนาะ และสุดท้ายค่ะ บอยไม้สระอีต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลย สระก็น่าจะอยู่ข้างหน้า มีสระอะ มีสระอี คำนี้เป็นคำว่าอะไรคะ ระเบียบนั่นเอง รออะระ บอเอีย บอเบียบ ระเบียบ หน้าถัดไปค่ะ หน้าที่ห้าสิบสี่หน้าสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้ว ข้อที่หก เลือกคำเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เลือกคำเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง ใบโบกถือไม้ตีจุดจุดจุดใบโบกถือไม้ตีอะไรคะ ตีค้องเนาะ เอ๊ะคำไหนคือคำว่าค้องล่ะ คอองอคอง คอองอคองไม่เอกของ คอองอคองไม่โทของ คอง ข้อง ของ อ่าต้องเติม คำนี้นั่นเองค่ะเดี๋ยวจะขีดเส้นใต้ แล้วก็นำไปเขียนให้เต็มบรรทัดนะ หัวกลมเส้นตรงนะคะ คอองอคองไม่โทของ ของข้องของ ข้อที่สองค่ะ ชาวนาเกี่ยวจุดจุดจุดในนา ชาวนาเกี่ยวจุดจุดในนา ชาวนาเกี่ยวอะไรคะ เกี่ยวข้าวเนาะ เอ๊ะแล้วข้าวต้องเป็นคำไหนล่ะ ขออาวอขาว ขออาวอขาวไม่เอกขาว ขออาวอขาวไม่โท ข้าวนั่นเอง ขาวขาวข้าว แล้วก็ขีดเส้นใต้คำว่าข้าว แล้วก็ไปเติมในช่องว่างเลยค่ะ ชาวนาเกี่ยวข้าวในนา ข้อที่สามค่ะ นักท่องจุดจุดจุดชมการแสดงช้าง นักท่องจุดจุดชมการแสดงช้าง นักท่องอะไรคะ นักท่องเที่ยว ทอเอียวอเที่ยว ทอเอียวอเที่ยวไม่เอกเที่ยว ทอเอียวอเที่ยวไม่โทเที่ยว เที่ยว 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 เที่ยวคือคำที่เป็นไม้ ไม้เอกนั่นเองค่ะ เด็กๆเติมเองเนาะ ค่อยๆเขียนไปสะกดไปด้วยค่ะ นักท่องเที่ยวชมการแสดงช้าง ข้อที่สี่ค่ะ เด็กๆเล่นจุดๆอย่างสนุกสนาน เด็กๆเล่นจุดๆอย่างสนุกสนาน มีไม้ยมกแปลว่าอ่านคำก่อนหน้านี้ซ้ำอีกหนึ่งคำเนาะ เด็กๆเล่นอะไรอยู่ที่ กำลัง อย่างสนุกสนานคะ เด็กๆกำลังเล่นว่าวนั่นเองวออาวอวาววออาวอวาวไม้เอกว่าววออาวอวาวไม้โทวาววาวว่าววาวต้องเติมไม้ ไม้เอกเนาะ เดี๋ยวคำนี้ลงไปเติมเองนะคะวออาวอวาวไม้เอกว่าว ข้อที่ห้าค่ะเสียงฆ้องดัง เป็นยังไงเสียงฆ้องดัง หอมอโองอหมงหอมอโองอหมงไม่เอกโมง หอมอโองอหมงไม่โทโม่ง หมงโมงโม่ง เด็กเลือกเติมเองเลย และข้อสุดท้ายค่ะข้อที่หกสนามหญ้ามีสีจุดจุด สนามหญ้ามีสีจุดจุดสียังไงคะ อ่าขอเอียวอเขียวขอเอียวอเขียวไม่เอกเขียวขอเอียวอเขียวไม่โทเขี้ยวเขียวเขียวเขี้ยวต้องเติมคำว่า สนามหญ้ามีสีจุดจุดจุดสีอะไรเดี๋ยวเติมเองเลยเนาะสองข้อ วันนี้แบบฝึกหัดมีทั้งหมดสามหน้านะคะเด็กอย่าลืมฝึกอ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เราอ่านคล่องเขียนคล่องยิ่งขึ้นค่ะแล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ